อ่ะสวัสดีครับก็ หลังจากที่เราได้ผ่าน นะครับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สารกึ่งตัวนำนะครับ ไปค่อนข้างหลายชนิดละนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ไอ ซี ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ออปแอม นะครับ ไอ ซี ออปแอม นะครับ ตัว ออปแอม เนี่ยนะครับก็โดยปกตินะครับก็จะอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับซึ่ง จะทำหน้าที่ก็คือคอย เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบเรื่องของแรงดันไฟนะครับในจุดต่างๆนะครับว่ามีไฟมีมากมีน้อยขนาดไหนนะครับก่อนที่จะส่งผลลัพธ์ไปที่ เอาพุตนะครับ เพื่อใช้ในการประมวลผลต่อไปนะครับคราวนี้นะครับในส่วนของตัว ออปแอม เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับที่เห็น อยู่ในเมนบอร์ดนะครับก็จะมี ด้วยกันอยู่หลายเบอร์นะครับ เบอร์ที่ใช้กันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเช่น แอล เอ็ม สามเก้าสาม นะครับ ตัว ออปแอม นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ลักษณะของตัวถังนะครับก็เป็น เอส โอ พี แปด นะครับ ขนาดก็จะเท่าๆกับ ตัว มอสเฟต นะครับ ก็จะเป็นไซส์เดียวกันนะครับ อันนี้นะฮะ แอล เอ็ม สามเก้าสาม นะครับ อ่า แล้วก็ จะมีอีกเบอร์นะครับ อีกเบอร์รู้สึกจะเป็น แอล เอ็ม สามห้าแปด มั้งฮะ น่าจะใช่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น ออปแอม อีกเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ก็พิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับก็ที่นิยมนำมาใช้นะครับในวงจร อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเจอตัว ออปแอม เนี่ยนะครับอยู่ใน เมนบอร์ดด้วยนะครับแต่ว่า ส่วนเรื่องของเบอร์นะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตว่าเขาต้องการเลือกใช้ เบอร์ไหนนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรื่องของหลักการทำงานนะครับของ ออปแอม นะครับ ออปแอม นะครับในบอร์ดของโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ จะนิยมใช้กันนะครับก็คือจริงๆ ออปแอม มีหลายโหมดนะครับมีหลาย โหมดการทำงานนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการต่อนะฮะ เรื่องของการต่อวงจรนะครับการต่อวงจร ขยายขยายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีก็จะคุ้นเคยกับว่าเอ้ย ออปแอม ก็คือ ไอ ซี ขยายเสียงอะไรอย่างนี้ นะครับแต่คราวนี้นะครับ ตัว ออปแอม เราเนี่ยนะครับเราจะเอามาใช้ นะครับเราจะเอามาใช้ใน เมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ จะ ทำงานนะครับในโหมด Comparator นะครับ โหมดการทำงานนะครับของ Op Amp ที่อยู่ในเมนบอร์ดนะครับเราจะใช้ Op Amp ที่ทำงานในโหมด Comparator หรือการเปรียบเทียบแรงดันไฟ นะครับ อันนี้จำไว้นะครับก็ Comparator หรือการเปรียบเทียบเรื่องของแรงดันไฟ นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างตัวถังนะครับตัวถังที่ ใช้งานกันทั่วไปนะครับโดยปกติก็จะเป็น เอส โอ แปด ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะรูปร่างตัวถังหรือว่าโครงสร้างภายนอกนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างภายในนะครับ โครงสร้างภายในนะฮะก็จะประกอบไปด้วยขาสัญญาณต่างๆ นะครับขา สัญญาณต่างๆที่สำคัญนะครับได้แก่นะครับขา วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี ตรงนี้นะครับบวก วี ซี ซี หรือ วี ซี ซี นะครับหรือว่า V in นั่นแหละนะครับก็คือขาไฟเลี้ยง นะครับตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับแล้วก็ วี ซี ซี ลบนะครับ วี ซี ซี ลบนะครับตัวนี้ก็จะ เป็น ground นะครับ ทำหน้าที่เป็น ground นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโดยปกติ ไอ ซี นะครับ ออย่างเช่น นะครับ แอล เอ็ม สามเก้าสาม นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับก็ต้องมีขาไฟใช่ไหมครับขา วี ซี ซี นะครับกับขา กราวนะครับก็คือไฟ ไฟเลี้ยงบวกกับไฟเลี้ยงลบนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับขานะครับก็จะมีขาที่สำคัญอีกขาก็คือขา in นะครับ อ่าอันนี้ in หนึ่งลบ in หนึ่งบวกนะครับขา out นะครับ อันนี้คือหนึ่งชุดนะฮะหนึ่งชุด นะครับการทำงานหนึ่งชุด อ่ะอันนี้การทำงานอีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะมี in นะครับมี in แล้วก็มี out เพราะฉะนั้นนะครับการทำงานในโหมด comparator เนี่ยนะครับ comparator นะครับมันคือการเปรียบเทียบแรงดันนะครับเปรียบเทียบจากตรงไหนจุดไหนไปจุดไหนนะครับก็คือเปรียบเทียบขา นะครับขา สองกับขาสาม ขาหกกับขาห้า นะครับเปรียบเทียบแรงดันไฟตรงนี้นะครับเปรียบเทียบตรงนี้นะครับก่อนที่จะส่งสัญญาณไปที่ output นะครับแสดงผลลัพธ์ของการเปรียบเทียบ นะครับโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะกำหนดให้เป็น high นะครับ high หรือว่า low นะครับ ก็คือมีไฟนะครับสถานะมีไฟหรือสถานะก็คือไม่มีไฟ นะครับอันนี้ก็ นะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้คือ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี Op Amp นะฮะ เบอร์นะครับ แอล เอ็ม สามห้าแปด นะครับ ไอ ซี Op Amp นะครับ เบอร์ แอล เอ็ม สามห้าแปด นะครับ ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับ มันจะต้องมีขานะครับ ขาไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงบวก แล้วก็ขาลบนะครับ ส่วนขาสัญญาณนะครับ ขาสัญญาณตรงนี้นะครับ สัญญาณตรงนี้จะเป็นขาสัญญาณทางด้าน Input นะครับ ขาสัญญาณทางด้าน Input นะครับ ก็จะมี in บวก แล้วก็ in ลบนะครับ จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เวลาเราต่อใช้งานนะครับ ก็นะครับ เวลาเราต่อใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็จะต่อนะครับ ต่อส่วนที่เป็น output นะครับ output นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นเรื่องของ แอล อี ดี driver ก็คือการขับหลอด แอล อี ดี นะครับ ผ่านตัว op amp เบอร์ แอล เอ็ม สามห้าแปด ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรการต่อใช้งานนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาดูต่อนะครับ อ่ะ op amp เนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ การทำงานของ op amp นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ เราก็มาดูดูตรงนี้นะครับ การทำงานของ op amp นะครับ op amp ในโหมด comparator หรือว่าการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ input นะ output นะครับ ก็กฎของการทำงานการเปรียบเทียบตรงนี้นะครับโดยปกติอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ขาที่เป็นขาบวกนะครับ กับขาที่เป็นขาสัญญาณไฟด้านลบนะครับ ขาบวกกับขาลบนะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับอ่าลองมาแทนค่านะครับ แทนค่าด้วยแรงดันไฟนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ แรงดันไฟ ห้า โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่ขาสัญญาณที่เป็นขาบวกนะครับ แรงดันไฟ หก โวลต์นะครับ ต่อเข้าที่สัญญาณทางด้านลบนะครับ ตรงนี้ หก ตรงนี้ ห้า นะครับ ผลลัพธ์ทางด้าน output นะครับ ผลลัพธ์นะครับ output ตรงนี้นะครับ จะเป็นศูนย์นะครับ จะเป็นศูนย์หรือกาวนะครับ จะเป็นศูนย์หรือว่าเป็นกราวนี่นะนะครับแต่ถ้านะครับ แต่ถ้าขาตัวนี้นะครับมีแรงดันไฟนะครับ เท่ากับ เจ็ด โวลต์นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับ มีแรงดันไฟเท่ากับ หก โวลต์นะครับอ่ะตรงจุดนี้นะครับ ตรงขาสัญญาณนี้จะมีค่าเป็น high นะครับ high นะครับ หรือ open นะครับ open circuit นะครับ อ่ะอันนี้นะครับดูดีๆนะครับ high นะครับก็คือตรงนี้วัดแล้วก็คือจะมีไฟนะครับจะมีไฟนะครับแต่ลองสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอการต่อวงจรใช้งานนะครับเขาต่อลักษณะก็คือมีไฟบวก นะครับมีไฟบวกนะครับเพราะฉะนั้นไฟบวกเนี่ยวิ่งผ่านตัวหลอด แอล อี ดี เข้ามานะครับวิ่งผ่านเข้ามานะครับเมื่อแรงดันไฟที่จุดนี้นะครับเปรียบเทียบกับจุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ นะครับแรงดันไฟทางด้าน output เนี่ยนะครับทำตาม ตัวเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขการทำงานของ ไอ ซี Op Amp นะครับก็มีอยู่ว่า นะครับถ้านะครับ อ่ะถ้าขาที่เป็นขาบวกนะครับขาสัญญาณบวกนะครับ มีค่ามากกว่านะครับขาสัญญาณที่เป็นลบ นะครับถ้าบวกนะครับขาบวกเนี่ยมีค่ามากกว่าขาลบนะครับผลลัพธ์ทางด้าน output จะมีค่าเป็น high นะครับ high นะครับแต่ถ้านะครับถ้านะครับขาบวกเนี่ยมีค่าน้อยกว่าขาลบนะครับบวกนะครับ บวกมีค่าน้อยกว่าขาลบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีค่าเป็น low นะครับ อพอเข้าใจไหมเอ่ยนะครับ ถ้าขาบวกนะครับมีค่านะครับแรงดันไฟน้อยกว่านะครับ ขาบวกนะครับมีค่าแรงดันไฟน้อยกว่าขาลบนะครับ ผลลัพธ์ทางด้าน output ตรงนี้จะเป็น low นะครับถ้าใช้มิเตอร์วัดตรงนี้นะครับจุดๆเนี้ยนะครับจะมีค่าเป็น low แต่ถ้านะครับแต่ถ้าบวกเนี่ยนะครับขาบวกมีค่าแรงดันไฟมากกว่า นะครับขาด้านลบ นะครับ ตัวนี้จะมีค่าแรงดันไฟนะครับค่าเป็น high นะครับค่าเป็น high หรือมีไฟนั่นเอง นะครับ